Imagine ค่ะ จอห์น เลนนอน Above the sky. Imagine all the people living all in peace. No country to do
Nothing to kill
or die for.
And no religion
too. Imagine all the people living life to be you. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us, and the world will be as one. <sighs> หัวใจ๋ล่องลอยเจ้าเพื่อนๆ ใจ๋ก็กึ๊ดมาเมินละว่าลูกเปิ้นน่ะ จิตใจ๋เปิ้นตึงบ่อยู่บ้านเฮาเต้าใด ตี้จริงเปิ้นอยากเข้าไปอยู่ตางภูเก็ตว่าเจ้า เป๋นสังคม เป๋นแหมสังคมนึ่งเจ้า ทำงานก็ได้ปะคนต่างชาติ หมู่เปิ้นเนาะ แถมก็ยังได้ทิปได้อะหยังตวย ได้อยู่ดีกิ๋นดี ตี้มาอยู่เจียงใหม่นี่ก็คือว่า แม่บ่สบาย ต๋อนแรกว่าจะเอาแม่ไปภูเก็ตตวย <laughs> จะเอาแม่ไปอยู่ภูเก็ตตวย ลูกก็ติดแม่เหมือนกั๋นเจ้า บ่าเดี่ยวนี้ได้ข่าวว่า ใค่ไปเฮียนตางเมืองนอกเมืองนาหำละ เปิ้นก็จบ ป.ตรี มานี่ได้ทำงานได้ปี๋ป๋ายแล้วเจ้า ทำงานก็ได้เดือนหลายหมื่นนะ เปิ้นน่ะทำบริษัทอเมริกันเนาะ น้องโซน น้องโฟนก็จบ ป.ตรี เกียรตินิยมแต่นะเจ้า อันดับ 2 แต่เฮาฮู้ว่าใจ๋เปิ้นยังใค่เฮียนอยู่ แล้วก็หมู่เปิ้นก็เฮียนเก่ง ป้อเปิ้นก็สอบเข้าออกซ์ฟอร์ดได้นะเจ้า แต่เฮียนบ่จบ <laughs> เป๋นขี้เหล้าไปเหียก่อน <laughs> เออ เขาคงมีปัญหาชีวิตของเขาเจ้า แต่น้องพลเปิ้นเฮียนเก่งนะ สติสตังค์เปิ้นดีกว่า เพราะมีเลือดแม่ตวยลอ <laughs> โอ้ เฮาจะไปห้ามลูกเฮาอะหยังได้เนาะ ลูกเฮาจบ ป.ตรีอะ ป้อก็เป๋นฝรั่งฮะ ป้อเปิ้นเป๋นคนอังกฤษเจ้า แล้วก็ถามหาอะหยังลูกเปิ้นเนาะ บ่เหลือแม่มันเนี่ย จบ ป.4 กองทรายเนี่ย ยังไปมาแผวไหนแผวเบาปู้นละ ไปตังหน้าติ๊กๆ อะ ข้าเจ้าอะ อันนี้สละกู้อย่างนะเจ้า บ่เอาหยังสักอย่าง ร้านก็บ่ได้เซ้ง ปิ๊กมาเฉยๆ อะ มาอยู่กับป้อ กึ๊ดเติงหาป้อ กึ๊ดเติงหาอี่ป้อ ได้มาอยู่กับอี่ป้อเหียก็ละ 10 กว่าปี๋เหมือนกั๋นเจ้า เกือบ 10 ปี๋อะเจ้า มาปี๋ 35 น้องพลเกิดปี๋ 38 แล้วน้องพลอยู่อนุบาลนะเจ้า ป้อเปิ้นก็เสีย น้องพลได้ 5-6 ขวบนะเจ้า ป้อเปิ้นก็เสีย 5-6 ขวบเล่นป๊อกเด้งจ้างแล้วเน่อ <laughs> งานศพอี่ป้อน้องพลไห้สะอื้นสะอื้น เฮาก็ว่า ตกใจ๋ก็ว่าลูกหยังมาไห้สะอื้นสะอื้น กึ๊ดเถิงต๋ากาว่าใจ้ว่า เขาใค่หัวกั๋น น้ามัน หมู่น้าๆ เปิ้นน่ะ จุหลานเล่นป๊อกเด้งเสีย <laughs> ไห้ เฮาบ่เกยห้ามลูกเฮาอะหยังสักอย่างอะ ป่อยเต๋มตี้ <laughs> เนี่ย บ่เมินก็ถ้าจะไปหำละเนี่ย กั๋วอ้ายเปิ้นมาอยู่บ้าน ถ้าอ้ายมาอยู่บ้านนี่น้องมันไปแน่ <laughs> เก็บเงินได้ไว้หลายบาทแล้วลอ เฮาก็ต้องป่อย ต้องทำใจ๋เนาะ เผื่อป่านนั้นเฮาก็บ่ต้องซื้อตั๋วละ บ่ต้องใจ๊วีซ่าละ <laughs> ไปด้วยญาณ จิตวิญญาณ <laughs> บ่ต้องซื้อตั๋ว บ่ต้องขอวีซ่าไปไหน <laughs> ไปด้วยจิตวิญญาณ <laughs> ตวยลูกไป เหมือนป้อเปิ้นบ่าเดี่ยวเนี่ยกะ <sighs> พวกเจื๊อสายเปิ้นก็มีตังพวกอังกฤษพวก ตังเซาท์แฮมป์ตันพวก ป่อยเปิ้น อาเปิ้นก็มีปู๊นอยู่ ตังเบลเยียมก็ หลานเปิ้นก็ ลูกของอ้ายเปิ้นก็มีปู๊นกั๋นอยู่ลอ ญาติปี้น้องก็มีปู๊นอยู่ แต่แม่ถ้าจะบ่ฮอดไหนละ <laughs> เฝ้าดูข่าวไปก่อนเนาะ อยู่ไปเรื่อยๆ สวัสดีเจ้า แต่เฮาก็ปักหลักไว้หื้อลูกนี่มั่นคงละ เปิ้นมีตี้มีบ้านอยู่ละ มีบ้านอยู่ มีตี้ 3-4 ไฮ่ ก็ปออยู่แล้วเนาะ ส่วนอ้ายเปิ้นนี่ น้องถ้าจะหื้อเฝ้าแม่หาก้า น้องถ้าจะใค่ไปละ <laughs> สวัสดีเจ้า